สวัสดีครับผมพบกับครูเต้ยสายฮาวันนี้เรามาพบกับบทที่ สิบ เหมือนเดิมนะครับบทที่ สิบ เป็นหัวข้อที่ สิบจุดแปด นะครับเรื่องสารละลายบัฟเฟอร์นะครับซึ่งเราก็เรียนมาแล้วนะครับในบทที่ สิบ เนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมด สิบ จุดถึง สิบจุดเก้า นะครับผมตอนนี้ถึงหัวข้อที่ สิบจุดแปด กันแล้วนะครับก็ใกล้สอบกลางภาคกันแล้วนะครับก็ฝากนะครับอย่าลืมอ่านหนังสือกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่ สิบจุดแปด กันเลยสารละลายบัฟเฟอร์ครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่หัวข้อที่ สิบจุดแปด นะครับสารละลายบัฟเฟอร์นะครับในส่วนอันดับแรกเลยคือเราต้องรู้จักความหมายนะครับว่าความหมายของสารละลายบัฟเฟอร์คืออะไรนะครับสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยมันเป็นสารละลายที่สามารถรักษาค่า พี เอช ของตัวเองเนี่ยให้คงที่ได้เมื่อมีการเติมกรดหรือเบสนะครับลงไปแต่ว่าไม่ใช่เติมลงไปเยอะนะฮะเติมลงไป เล็กน้อยนะครับก็คือได้บ้างนะครับ นะครับในระยะหนึ่งโอเคนะครับดังนั้น พอเราเติมลงไปปั๊บมันก็สามารถรักษาค่า พี เอช ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับหรือ พี เอช คงที่นั่นเองนะครับทีนี้การที่มันจะเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ได้นะครับมันต้องมีอะไรบ้างในสารละลายนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับอันดับแรกนะหนึ่งจะต้องเป็นกรดอ่อนนะ นะครับเป็นกรดอ่อนแล้วก็มีเกลือของกรดอ่อนที่นั้นผสมอยู่โอเคนะครับเป็นเกลือ เป็นกรดอ่อนแล้วก็เกลือของกรดอ่อนผสมอยู่ด้วยกันโอเคนะครับต้องมีสองชุดนี้นะฮะสองอย่างนี้นะโอเคสองสารนี้สองก็คือ เป็นพวกเบสอ่อนก็ได้นะครับแล้วก็มีเกลือของเบสอ่อนชนิดนั้นผสมอยู่ด้วยนะครับอันนี้แยกเป็นคนละสารละลายกันนะครับอ่าโอเคนะครับ อ่าทีนี้ไปดูตัวอย่างนะครับกรณีที่เป็นสารละลายบัฟเฟอร์ของเกลือกรดอ่อนบวกกับเกลือของกรดอ่อนนะครับก็เช่นอะไรเช่นนะครับ ตัวนี้เลยนะครับอ่า กรดแอซิติกนะครับอ่ากรดแอซิติกนะครับกับเกลือของ กรดอ่อนนั่นเองเกลือของกรดอ่อนตัวนี้ก็คือกรด โซเดียมอะซิเตตนั่นเองโอเคนะครับอ่า นี่นะครับก็จะเป็นอันนี้คือกรดแอซิติกนะครับเป็นกรดอ่อนนะฮะ อันนี้กรดอ่อน บวกกับเกลือของกรดอ่อนก็คือ อันนี้เป็นเกลือเขานะฮะเป็นเกลือเกลือดูจากไหนนะครับเกลือดูจากที่อะไรครับ นี่ฮะไฮโดรเจนนี่จะโดนเอาออกไปนะครับแล้วถูกแทนที่ด้วยโลหะนะครับอาจจะเป็นโลหะหมู่หนึ่งนะครับโซเดียมนะครับโพแทสเซียมก็ได้หรือลิเธียมก็ได้นะครับผมโอเคเนาะอันนี้กรดอ่อนบวกกับเกลือกรดอ่อนโอเคนะครับอันนี้คือชนิดที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของชนิดที่สองนะครับก็คือเบสอ่อนบวกกับเกลือของเบสอ่อนนะครับอ่าคืออะไรบ้างนะครับก็คือ แอมโมเนียนะฮะนี่อันนี้เป็นเบสอ่อนนะฮะเบสอ่อน โอเคไหมฮะเบสอ่อน รวมกับเกลือนะฮะเกลือเกลือของเบสอ่อน นะครับ อ่าเกลือของเบสอ่อนโอเคนะครับอันนี้คือแอมโมเนียมคลอไรด์อันนี้แอมโมเนียนะครับโอเคเนาะอันนี้คือแสดงสมบัติการเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ก็คือเมื่อเราเติมกรดหรือเบสลงไปเพียงเล็กน้อยก็สามารถรักษาค่า pH ได้นะครับผมโอเคนะอ่าทีนี้ตัวอย่างอย่างอื่นบ้างล่ะตัวอย่างอื่นนะครับอันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับเช่น เอช สาม พี โอ สี่ นะครับกับเกลือของเขาเองนะครับนี่นะสังเกตเกลือนะฮะนี่คือพอเห็นตรงนี้ปั๊บนี่คือเกลือนะครับไฮโดรเจนถูกนะครับแทนที่ออกไปหนึ่งตัวนะครับโซเดียมเข้ามาแทนนะครับโอเคนะครับอ่าตัว เอช สอง ซี โอ สาม นะครับเราก็ไฮโดรเจนนะครับออกไปนะครับอันนี้ก็โลหะนะครับเข้ามานะครับเป็นเกลือโอเคนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เราอาจจะไม่เห็นไฮโดรเจนนะฮะแต่เราเห็นอะไรกันก่อนครับเราเห็นโซเดียมกี่อะตอมครับหนึ่งอะตอมไฮโดรเจนหนึ่งอะตอมนะครับต่อมาเป็นโซเดียมสองอะตอมแล้วไฮโดรเจนหลุดออกไปดังนั้นไฮโดรเจนตัวนี้จะหลุดออกไปนะครับแล้วก็โซเดียมก็เข้ามาเพิ่มอีกนะครับโอเคนะนะครับดังนั้นสรุปได้ว่าอะไรสรุปได้ว่าสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยคือสารละลายที่เป็นยังไงครับรักษาค่า pH ได้เมื่อเติมกรดกับเบสลงไปเล็กน้อยโดยจะแบ่งออกเป็นหนึ่งกรณีที่เป็นสารละลายที่มีกรดอ่อนบวกกับเกลือของกรดอ่อน สอง เบสอ่อนบวกกับเกลือของเบสอ่อนดังนั้นนักเรียนต้องท่องประเภทของกรดแก่เบสแก่ได้นอกเหนือจากกรดแก่เบสแก่มันก็จะกลายเป็นกรดอ่อนเบสอ่อนโอเคไหมฮะอ่าโอเคทีนี้กรณีที่เราจะยกตัวอย่างว่ามันรักษาสภาพยังไงล่ะรักษาความเป็นกรดเบสได้ยังไงโอเคนะครับอันนี้ผมขอยกตัวอย่างของแอมโมเนียกับแอมโมเนียมคลอไรด์นะครับกรณีแรกเลยคือกรณีที่เราเติมกรดนะฮะอ่าโอเคดูกรณีแรกนะครับกรณีแรกคือเติมกรดนะครับกรดก็คือไฮโดรเนียมไอออนใช่ไหมฮะอันนี้คือกรดที่เติมลงมานะฮะนี่นะไฮโดรเนียมไอออนตัวนี้นะมันก็จะให้เป็นไงครับให้โปรตอนมาฝั่งนี้ใช่ไหมครับก็กลายเป็นอะไรครับจากแอมโมเนียนะครับก็จะกลายเป็นแอมโมเนียมไอออน เอ็น เอช สี่ นะครับอ่าแล้วก็มีน้ำเกิดขึ้นอันนั้นนี่คือเบสอะไรครับเบสอ่อนอันนี้เกลือของเบสอ่อนอ่าดังนั้นเราจะมีปริมาณของกรดที่เติมลงมาเนี่ยอยู่บ้างนะครับเหลืออยู่บ้างนะครับแต่มันก็ทำปฏิกิริยาไปแล้วในบางส่วนนะครับแล้วก็นะครับในค่า pH ก็ค่า pH ที่ค่า pH ของสารละลายนี้นะครับมันก็จะค่อนข้างที่จะคงที่นะครับค่อนข้างที่จะคงที่พูดง่ายคือมันรักษาค่า pH ไว้นะฮะเมื่อเติมกรดลงไปในปริมาณเล็กน้อยแบบนี้โอเคไหมครับอ่าต่อไปครับกรณีที่เราเติมเบสบ้างล่ะกรณีที่เติมเบสเนี่ยนะครับในของเกลือของเขาเนี่ยเกลือของเราก็คือเกลือนี้ฮะนี่นะเป็นเกลือของเบสนะครับโอเคนะครับเกลือตัวนี้มันแตกตัวในน้ำอยู่แล้วนะครับได้เป็นแอมโมเนียมไอออนตัวนี้นะฮะโอเคนะครับแอมโมเนียมไอออนตัวนี้นะครับก็จะมาทำปฏิกิริยากับเบสที่เติมลงมาอันนี้เติมเบสนะครับกรณีที่เติมเบสนะครับเติมเบสลงไปก็คือไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับแอมโมเนียมไอออนก็จะให้โปรตอนมาฝั่งนี้นะฮะ โอเคนะครับให้โปรตอนมาปุ๊บนะครับพอให้โปรตอนมาแล้วนะครับก็จะกลายเป็นแอมโมเนียนะครับแล้วก็น้ำนะครับอันนั้น ตัวเบสนะครับที่เติมลงไปอาจจะมีความข้นเหลืออยู่เล็กน้อยนะครับเพราะว่ามันทำปฏิกิริยาไปกับแอมโมเนียมไอออนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะได้แอมโมเนียออกมานะครับในส่วนของค่า pH นะครับก็จะคงที่เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับอันนี้คือเวลาที่สารละลายกรดและ โทษทีครับเวลาที่สารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยมันรักษาสภาพความเป็นกรดเป็นเบสนะครับในกรณีที่เราเติมกรดลงไปเล็กน้อยหรือเติมเบสลงไปเล็กน้อยนะครับผมก็จะรักษาสภาพแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างโอเคนะครับ อ่ามีอะไรอีกไหมในเรื่องนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง อ่า กรณีที่เราต้องการเตรียมอ่ามาดูหัวข้อสุดท้าย นะครับการเตรียมสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยนะครับวิธีการเตรียมเตรียมยังไงอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะครับวิธีการเตรียมนะครับในการเตรียมสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยนะครับเนื่องจากสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยมันคือกรดอ่อน กับเกลือของกรดอ่อนหรือเบสอ่อนกับเกลือของเบสอ่อนอันนั้นเราต้องมีตัวหนึ่งเป็นสารที่อ่อนก่อนละกันอ่ามีอันนี้เป็นอะซิเตต โทษทีครับเป็นกรดอะซิติกนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลิตรนะครับจำนวน สิบมิลลิลิตร นะครับทีนี้เราต้องการให้มันเกิดเกลือของกรดอ่อนเราก็ต้องใช้เบสที่มี เป็นไงครับจำนวนโมลน้อยกว่านะครับก็คือความข้นเท่ากันนะแต่จำนวนมิลลิลิตรเนี่ยน้อยกว่าลงมาครึ่งหนึ่งโอเคนะครับอ่าสิ่งที่ได้ได้อะไรนะครับสิ่งที่ได้ได้อะไรก็จะได้ตามนี้ครับ อ่าเราจะได้ตัวนี้ออกมานะครับเมื่อนะครับ เมื่อกรดแอซิติกนะครับทำปฏิกิริยากับเบสแก่อันนี้คือกรดอ่อนใช่ไหมฮะ กรดอ่อน กรดอ่อนนะครับ อันนี้ ความเข้มข้นเมื่อกี้เราใช้ความเข้มข้นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับเราดูความข้นแป๊บหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอ่าเราใช้ความข้น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกันนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ต่อลิตร สิบมิลลิลิตร โอเคนะครับ อ่านี่คือกรดอ่อนนะฮะเบสแก่ที่เราใช้นะฮะเบสแก่ที่เราใช้นี่คือเบสแก่ เบสแก่ที่เราใช้นะครับก็ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลเหมือนกัน แต่จำได้ครับ ห้ามิลลิลิตร อ่า ห้ามิลลิลิตร โอเคไหมครับทีนี้พอจำนวนโมลนะครับคูณกับ ปริมาตรนะครับเราหาจำนวนโมลออกมานะครับความข้นคูณกับปริมาตรนะครับก็จะได้จำนวนโมลออกมาซึ่งจำนวนโมลของกรดอ่อนเนี่ยที่มีมากค่ามากกว่านะครับตัวนี้จะมีมากกว่าส่วนตัวนี้จะมีน้อยกว่านะฮะพอมีน้อยกว่าเสร็จปุ๊บเมื่อทำปฏิกิริยากันปั๊บจำนวนโมลที่ทำปฏิกิริยากันนะครับมันจะทำปฏิกิริยากันแล้วมันจะเหลือของกรดอ่อนตัวนี้เหลือนะฮะโอเคนะครับทีนี้พอเกิดขึ้นปั๊บนะครับเกิดขึ้นปั๊บก็จะได้เป็นอะไรครับโซเดียมอะซิเตตโซเดียมอะซิเตตตัวนี้เป็นอะไรครับเป็นเกลือ โอเคไหมฮะ เกลือ ของอะไรครับ ของ กรดอ่อนเห็นไหมฮะเกลือของกรดอ่อนเมื่อกี้นะฮะ โอเคนะครับ ของเกลือของกรดอ่อนนะครับดังนั้นสิ่งที่ได้นะครับสิ่งที่ได้ก็คือตอนนี้นะครับเราก็จะมีเกลือของกรดอ่อน นะครับแล้วก็มี กรดอ่อนโอเคไหมครับส่วนเบสแก่ตัวนี้นะฮะอาจจะมีเหลือบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้สารละลายของเราก็จะมีกรดอ่อนกับเกลือของกรดอ่อนนะครับซึ่งสารละลายที่เตรียมได้ตรงนี้นะครับมันก็จะแสดงสมบัติความเป็นสารละลายบัฟเฟอร์นั่นเองนะครับ โอเคไหมฮะสารละลายบัฟเฟอร์ ดังนั้นเวลาเตรียมเนี่ยนะครับเราต้องเช็คดีๆนะฮะว่าเราจะ ทำให้ ตัวไหนเหลือตัวไหนหมดนะฮะโอเคนะครับ อ่าโอเคอันนี้คือข้อสรุปของการเตรียมสารละลายบัฟเฟอร์นะครับผมโอเคเป็นยังไงบ้างครับผมพอเข้าใจเพิ่มมากขึ้นไหมในหัวข้อ สิบจุดแปด สารละลายบัฟเฟอร์ แสบตานิดนึงนะฮะต้องขออภัย อ่า สรุปนะฮะสรุปสรุปคร่าวๆนะครับอ่าเรามาไล่สรุปกันนะครับสรุปเลยคือเป็นยังไงบ้างครับอ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบ อ่ะสรุปกันนะครับสารละลายบัฟเฟอร์เป็นยังไงบ้างครับสารละลายบัฟเฟอร์ก็คือสารละลายที่อะไรครับ ที่สามารถสามารถอะไรครับสามารถ ทำให้ค่า พี เอช ของตัวเองเนี่ยคงที่ได้แม้การเติมกรดเติมเบสเข้าไปนะครับผม ทีนี้เติมก็ไม่ใช่เติมมากนะเติมในปริมาณที่เล็กน้อยนะครับอันนี้คือรักษาค่า พี เอช ได้โดยนะครับสการที่มันจะเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ได้หนึ่ง กรณีที่เป็นกรดอ่อนจะต้องมีเกลือของกรดอ่อนอยู่ในสารละลายด้วยนะครับสองกรณีที่เป็นเบสอ่อนจะต้องมีเกลือของเบสอ่อนในสารละลายด้วยนะครับโอเคนะครับเนาะอันนี้คือลักษณะของสารละลายที่จะมีการแสดงตัวนะครับหรือการแสดงตัวเองออกมาในลักษณะของสารละลายบัฟเฟอร์นะครับโอเคนะในส่วนของการเตรียมนะครับการเตรียมก็นะครับเราก็ดูว่าไอออนของ ดูว่าสารไหนเป็นกรดอ่อนเบสอ่อนนี่เราก็จะให้ จำนวนโมลมากกว่านะครับในส่วนของเบสแก่หรือกรดแก่นะครับที่ผสมกันเพื่อให้ได้เกลือเนี่ยเราก็ใช้จำนวนโมลน้อยกว่านะครับอันนี้ก็คือหลักการเตรียมง่ายๆนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับคงจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผมขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ สิบจุดแปด นะครับ สารละลายบัฟเฟอร์ครับโอเคครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย